องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก โดยในปีพุทธศักราช 2568 ประเทศไทยได้กำหนดประเด็นรณรงค์ คือ กระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า นิโคติน เสพติดจนตาย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงกลยุทธ์ที่อุตสาหกรรมยาสูบใช้ทำการตลาดเพื่อดึงดูดผู้บริโภค โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน 2. เพื่อย้ำเตือนให้เยาวชนและประชาชนรู้เท่าทันอันตรายจากการสูบผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้รับรู้ถึงกลวิธีที่อุตสาหกรรมบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าใช้ในการทำการตลาดสิ่งเสพติด ซึ่งการเปิดโปงกลยุทธ์จะช่วยเพิ่มความตระหนักในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน และการลดใช้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคม ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายให้หมดไป ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดนักสูบหน้าใหม่ที่หากลองใช้บุหรี่ไฟฟ้าอาจเสพติดและก่อให้เกิดโรคอันตรายถึงชีวิตได้ จากประเด็นกระชากหน้ากากและเปิดโปงกลยุทธ์ในครั้งนี้จะช่วยทำให้ประชาชนได้รับรู้ถึงกลวิธีที่อุตสาหกรรมบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าใช้ในการทำการตลาดสิ่งเสพติด ซึ่งการเปิดโปงกลยุทธ์จะช่วยเพิ่มความตระหนักในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน และลดการใช้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งองค์การอนามัยโลกสนับสนุนให้ประเทศต่างๆดำเนินมาตรการการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าที่จริงจัง บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายโดยเฉพาะต่อเด็กและเยาวชน การใช้สารเคมีต่างๆ เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์มีกลิ่นหอม ไม่ระคายเคืองคอ และสูบง่าย มีนิโคตินระดับสูง เสพติดง่าย และเสพติดรุนแรง 2. ออกแบบอุปกรณ์ด้วยรูปลักษณ์ที่ยั่วยวนเด็กเป็นตุ๊กตาของเล่นเด็กสีสันฉูดฉาด 3. ทำการตลาดพุ่งเป้าที่เด็กและเยาวชน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย สื่อต่างๆ ทำให้เด็กทั้งชายและหญิงเข้ามาทดลองสูบและเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า ก่อให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะที่กำลังเจริญเติบโตและพัฒนา โดยเฉพาะปอดและสมอง ซึ่งปกติจะพัฒนาเต็มที่เมื่ออายุ 25 ปี อันตรายที่มีต่อสมอง ส่งผลเสียต่อการเรียนหนังสือ การมีสมาธิ การควบคุมอารมณ์ เพิ่มความเสี่ยง เกิดอาการซึมเศร้า และนำเด็กและเยาวชนไปใช้สิ่งเสพติด ยาเสพติดชนิดอื่นได้ ร่วมสร้างสังคมปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า อย่างยั่งยืน กระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า นิโคติน เสพติดจนตาย